จัดสักยก อ่ะ นักกีฬาเอาสักยก เอาสักยก อ่ะ ขนแมวกระจุยกระจายเอาเลย มา มา เอาให้โลกรู้ อ่ะ อะไรนี่ก็ไปหาเรื่องเขา เอายังไง หืม จัดสักยก จัดสักยก อ่ะ สักยก ยกไหน เอาสักยกไหม หืม อ่า พี่ไข่เป็นกรรมการเหรอลูก หืม อ่า ใส่หางดิกดิก แพ้เขาแต่อยากจะใส่เขาอีฟองดู อืม ตัวใหญ่เฉยๆ ใหญ่ไม่มีคุณภาพ เอาเราเดินตามเขาอีก เดินตามเขาอีก อ่ะ อ่ะ เอาให้มันรู้ เอาให้มันรู้ ไม่ยอมหยุด ไม่ยอมหยุด ฮะ ไม่ยอมหยุด พี่ฟองดูทำไมเป็นแมวอันธพาล หืม ฮะ ยังยังยังเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ แมวอันธพาลน่ะ แมวอันธพาล หืม แมวอันธพาล หืม